ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดนัดเช้าวัดไร่ขิงวันอาทิตย์นะครับผมอยู่ร้าน พะโล้ยกขานายแบงค์นะครับผม ร้อนๆนะครับผมยกขาหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผม ถ้าเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
เปื่อยๆเลย
ช่องตามลุงใหญ่ไปดู
ค่ะ
ผักอาจารย์
ทำไมถึงอร่อย
ที่ของเราใช้เตาถ่านต้มค่ะจะสุกทั่วนุ่มหอมอร่อยค่ะ
นี่น่าถึงแบบอร่อยมากเลย
หนูไม่เอาตะแกรงที่เป็นไม้อันใหญ่แม่นะ
ขอบคุณ
เช้าวัดไร่ขิงเลยครับผมตลาดนัดวัดไร่ขิงเช้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เลือกได้เลยนะคะร้อยหกสิบร้อยแปดสิบค่ะไปเปื่อยเลยค่ะยกขาเลย
แล้ววันวันอื่นขายที่ไหนครับ
ถ้าตอนนี้ยังลงวันอาทิตย์ที่นี่ที่เดียวค่ะถ้าเป็น
ไอ้นี่บัง
อาลูกหนู
อ๋ออ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค
ของน้องอันไหนคะเลือกยังคะ
ขาหมูร้อยหกสิบนะครับผม
เลือกก่อนได้เลยนะคะมีร้อยหกสิบ
เพจอะไรครับบอกได้เลยครับ
เอ่อ พะโล้ยกขา
นายแบงค์
บายในแบงค์ค่ะ
พะโล้ยกขาบายในแบงค์
ตามตาม ใช่ตามชื่อต้น
ขาหมูยกขานะครับผมร้อยหกสิบกับร้อยแปดสิบ
ผักฟรีค่ะ
ผักฟรีนะครับผมตักเอาเองเลย
ผักน้ำจิ้มมีพร้อมเลย อันไหนลูก
นี้เอามาร้อยขาค่ะพี่
อ๋อหนึ่งร้อยเนาะเคยขายสูงสุดวันนึงเท่าไหร่ครับผม
ใช่ ที่ ถ้าถ้าเป็นในเพจอะร้อยห้าสิบขา
อ๋อครับผม มีผักดองกับ คะน้าให้ฟรีครับ
ไม่ต้องเยอะ ลองลองเลือกได้เลยมี
ขอผักเยอะ
มีร้อยหกสิบกับร้อยแปดสิบเลือกได้เลยนะคะ
ว่าไงคะ เลือกเลย
มันนุ่มยัง นุ่มค่ะ
นุ่มรับรองค่ะเปื่อยๆเลยจ้า
ขายักษ์ก็ร้อยแปดสิบ ผมขาหมูทั้งขาร้อยหกสิบครับ
แบงค์ แบงค์เอาไปส่งให้ที่บ้านพี่ได้ปะ ไปเลยจ้าเราใช้เตาถ่านต้มหอมๆเลยนะ
ยกทั้งขาเลยจ้าผักฟรีนะคะหยิบได้เลย ยกไปทั้งขาเลยจ้า
ฮัลโหลยกขาไปเปื่อยเลยจ้า
ร้อยหกร้อยแปดจ้า หกสิบค่ะยกขาเลยค่ะผักน้ำจิ้มฟรีค่ะ เลือกได้เลยนะคะเปื่อยๆเลยค่ะ
ไปเปื่อยเลยค่
เลือกเลยค่ะ หนู นะคะกล่องอะ เลือกได้เลยจ้า วันนี้ยังไม่ต้องรับคิว
ช่วงนี้จะเอามาวันละหนึ่งร้อยค่ะนะคะ ยังไม่ต้องรับคิว แต่ถ้าหลังจากนี้อาจจะต้องรับคิวแล้วนะคะ
อันนี้ร้อยแปดร้อยหกเนี่ยร้อยแปดสองถาดนู้นร้อยหก
หงายหงายกล่องให้หน่อย
เนี่ย จิ้มจิ้มเลยน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปน้ำแกงด้วยค่ะ เลือกเลยนะจ๊ะ
ไปเปื่อยเลยค่ะ
ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบเลือกได้เลยค่ะ ยกขากันไปเลยค่ะ
มีแค่ร้อยขา
เปื่อยเลยเปื่อยทุกขาเลยพี่
ขอให้ปลาตรงฝั่ง
ขาเล็กใส่กล่องพอดีเลย
ใช่
ของผมใส่ไม่ถึงเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
ขาใหญ่ใช่มันใหญ่
เพเยอะใหญ่ขึ้น
อ่ะลูก อย่าลืมน้ำซุปน้ำจิ้ม
ผักคีบได้เลยนะพี่
ได้ค่ะเลือกได้เลย
ใส่ใจให้อย่างดีครับที่นี่
เอาไว้แปดไหมใหญ่ๆ เออยายเล็ก
อันไหนนะอันนี้อันนี้นะ พะโล้ยกขาจ้าต้มเตาถ่านหอมๆเลย โอนนะคะ
ของของคุณคุณพี่เข้าอีกอันนึงนะลูกดูให้คุณพี่หน่อยร้อยหกอ๋อสแกน
สแกนได้ปะ อ๋อ
ขึ้นมา ขอผักอีก ขอผักอีกหน่อยค่ะ
แปดสิบอะขอบคุณมากค่ะพี่สแกนสแกน นี่ค่ะ
ขอผักอีกนะคะ
ขายมานานยังครับผม
แรมดำดำเลยวะ อ๋อถ้าขายในเพจอ่ะนานละค่ะ แต่อันเนี้ยเพิ่งจะลงได้สองนัดนี่ค่ะ ขายเลยค่ะ เลือกได้เลยคุณพี่
เปื่อยๆเลยจ้า ขอบคุณมากค่ะ
ดีทั้งนั้นเลยเว้ย
เท่าไหร่อ่ะพี่ได้ได้ได้
เอาให้กล่องนึง
พี่เอาขาไหน
นี่ก็ได้ ทานไหมพี่จะ อ่าใบใบคุณพี่เขาอีกหน่อย
เออมีจากก้าน
เขาขอใบเยอะๆหน่อย
สั่งได้ค่ะนี้ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
เอ๊ะเดี๋ยวผัก
เพิ่งมา
คุณพี่เดินหานิดนึงนะคะตอนนี้หนูยังไม่ได้รับประจำ
เพิ่งมาเนี่ยนัดที่สองเองครับผมเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งต้องขยายเป็นสี่ล็อก
อ่าขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่เอาเอาไว้ได้หลายวันไหม
พี่เอาขาไหน ถ้าแช่ตู้เย็นได้หลายวันอยู่พี่ ฟิตฟิตแล้วเนี่ยถึงเวลาจะทานก็เอาออกใส่เวฟได้เลยอันนี้ใส่เวฟได้
วัยรุ่นทำกินเนาะพี่เนาะ
พี่ผักผักตักได้เลยนะเดี๋ยว
น่ากินอ่ะ ดีร้อยหกสิบสองถาดร้อยแปดสิบ คนไปหน่อย
เลือกก่อนได้เลยจ้าไปเปื่อย
นั่นแหละ ไปเปื่อยเลยค่ะ ร้อย ตัวเขาขายของอยู่เนี่ยที่เดิมเนี่ย
ขาใหญ่เลยครับ
เออ
ร้อยหกสิบ ร้อย
ค่ะ ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบค่ะ
เอาผัก
ไปเลยนะคะพรุ่งนี้เราไม่จับคิวนะจ๊ะ
ผักแม่ผัก
เดี๋ยวขยาย
แล้วเนี่ยดูดิ
คิวค่ะ
ไหว น้ำอย่าลืมน้ำจิ้มสองถุง ตัวเองน้ำจิ้มสองถุง
ได้
ดูสองขาเลยอ่ะ
ค่ะ น้ำจิ้มขอสองถุงได้ปะคะได้ค่ะ
ขาไหนดีคะ
เอาไปจิ้มค่ะน้ำพะโล้ค่ะลูก
น้ำพะโล้
อืม กล่องเราเข้าเว็บได้นะจ๊ะ
พะโล้ยกขาจ้าเอา
อันไหนสวย
อันไหนพี่
ขานี้ก็ขานี้อันไหนสวย
อร่อยอร่อย
อันไหนขาเลือก ขาบอกสวยหมด
พะโล้ยกขาจ้า
อันนู้นมันใหญ่ไปครอบครัวเล็ก
อันนี้ไหมพี่
เอออันนี้ก็ได้
อันนี้นะ
เออ
หนูอันนี้ใส่ผักแล้วลูกของใคร
พี่ตักผักได้เลยนะ
ให้หนีบให้ไหมคะ สองอย่างปน
ไม่เอาไม่เอากระดองเอาไอ้นู่นจ้าจ้า ที่ร้านมีปะ
นี่ค่ะ
ของหมูมาเลย
พอไหม
ไม่น่าพอแม่
ประมาณขา
เอาเท่าไหร่ร้อยแปดนะคะ
แล้วแต่นะครับ
อันไหนพี่คะไหน ได้ ผักตักได้เลยพี่ผักฟรี
ร้อนไงเพราะยังไม่กินเลย
แปดร้อยสี่สิบ ใช่
เรื่องมากอีกแล้วใช่ไหมไม่ค้าไม่มีขาร้อน น้ำจิ้มสองนะคะ
ได้ค่ะ นี่นะ
จ้ะ
พี่สองถาดนี้ร้อยหกค่ะ
เออร้อน ก็ผักกาดดองด้วยค่ะ ดองมาให้แม่ตักเองก็ได้ เลือกเลยค่ะ
ร้อยยกขาไปเปื่อยเลยจ้าร้อยหกร้อยแปดจ้า เลือกได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
พะโล้ยกขาจ้า เปื่อยๆเล ย
และนี้พวกเด็กๆอ่ะจะทำช่วงเอ่อช่วงค่ำอะค่ะกลางคืนอ่ะเพราะเรากะว่าตุ๋นไปอ่อนๆ
พี่
เปื่อยๆเลยจ้าเลือกเลย
ใช่
สิบร้อยแปดสิบเลยจ้ายกทั้งขานะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้ยังไม่ต้องรับคิว
ช่วงนี้จะเอามาวันละหนึ่งร้อยค่ะนะคะ ยังไม่ต้องรับคิว แต่ถ้าหลังจากนี้อาจจะต้องรับคิวแล้วนะคะ มีร้อยหกสิบกับร้อยแปดสิบเลือกได้เลยนะคะ
ว่าไงคะ เลือกเลย
มันนุ่มยัง
นุ่มค่ะ
นุ่มรับรองค่ะเปื่อยๆเลยจ้า ร้อยหกร้อยแปดค่ะยกขาไปเลย ผักน้ำจิ้มฟรีนะคะ ของคุณของคุณน้องเขาขอนด้วยลูก
ค่ะ
ผักอาจารย์ ออนอย่างเดียวเหรอหรือปนกัน
เลือกได้เลยจ้าร้อยหกสิบร้อยแปดสิบจ้า
เอาผสมกันดีกว่าอร่อยเนาะ
พะโล้ยกขาเปื่อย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 เลยพี่
ร้อยหกร้อยแปด
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบจ้า ขาจ้าเปื่อยเปื่อยเลย
ค่ะ ไม่ได้นอนนะ
เปื่อยๆเลย ยกกันขาย ค่ะขาหมูพะโล้ยกขานายแบงค์ค่ะ วันอาทิตย์เจอกันได้ที่ตลาดนัดวัดไร่ขิงค่ะ เพจร้านชื่อ พะโล้ยกขาบายนายแบงค์ค่ะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ค่ะ
ช่องตามลุงใหญ่ไปดูวันนี้นะครับผมถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย และลุงฝากอีกช่องหนึ่งครับผมตามลุงใหญ่ไปกินนะครับผมลองเข้าไปดู ขอบคุณครับ